โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับผมน็อตนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวพัสดุที่เราดองและสะสมกันมาไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ มันจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ นี่นะครับพัสดุของเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มมาที่กล่องแรกเลยครับ อันนี้ที่เป็นกล่องใหญ่สุดนะครับ ราคาก็แพงสุดด้วยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะประมาณสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ มาเริ่มชำแหละกันเลยนะครับ ฟืด โอ้โห มีดไม่คมนะครับ มา ชึบชึบชึบ ชึบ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 ไปจะเสร็จนะครับ โอ้ นี่ ชึบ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  เนี่ย ก็นี่นะครับกำลังจะออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่ผมสั่งมานะก็คือ มันคือ โอ้โอ้เดี๋ยวเอาไม่ออกแป๊บหนึ่ง โอ้ย แพ็คมาดีเกินนะครับ ก็ นะครับ โอ้ ก็ นี่นะครับสิ่งที่ผมได้ซื้อมานะครับมันก็คือเมล็ดป๊อกแป๊กนั่นเองนะครับที่นี่ นี่ครับเป็นไงบ้างครับสองร้อยยี่สิบบาทของผมนะครับนี่ สนุกมากเลยครับ เราเล่นนะครับสิ่งที่ผมสั่งมาคือเป็นหนังสือนะครับเป็นนี่ครับ Money Summary นะครับของเซนเซแปะนะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเงินนะครับซึ่งผมเห็นว่ามันสีสวยดีแล้วก็มันรู้สึกว่าน่าอ่านนะครับก็เลยสนใจอยากจะลองนะโอ้ลืมนะครับเรายังไม่ได้ฉีดแอลกอฮอล์เลยนะครับนี่ครับ เราต้องฉีดให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ที่กล่องก็ต้องฉีดด้วยนะครับ ปุ๊บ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  อ่าเสร็จแล้ว ต่อไปก็มาที่ห่อต่อไปกันนะครับเป็นสีม่วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนังสือเหมือนกันนะครับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับเรามาเริ่มชำแหละกันเลยครับ ปืดเข้าให้ป้าบเข้าให้ นี่ไอ้ โอ้ย อู้ นี่โอ้โหแพ็คมาอย่างหนาเลยครับ ปืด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  วัด มาแล้วครับหนังสือที่ผมรอคอย นี่ครับอืมงานประจำสอนทำธุรกิจนะครับคอเล่มนี้ก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับยังต้องแกะที่ซีลออกด้วยนะครับแต่ผมจะไม่แกะก่อนนะครับแล้วก็มาฉีดแอลกอฮอล์กันก่อนนะครับ วับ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  เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับกล่องที่สองเราก็ตั้งไว้ก่อนนะครับต่อไปก็เป็นกล่องพิเศษที่สุดนะครับเป็นกล่องที่ผมรอคอยมากนะครับอ่า อันนี้เป็น ของที่โรงเรียนนะครับคุณครูส่งมาให้นะครับ เป็นของวิชาภาษาญี่ปุ่นนะครับจะเป็นอะไรเราไปดูกันเลยครับ น่าจะเป็นของรางวัลที่เกี่ยวกับการทำคลิปอาหารนั่นแหละครับ ก็ได้ชนะได้รางวัลด้วยนะครับ ลุ้นๆกัน โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห ดีใจมากครับครูขายคอร์สให้ผมเหรอ ว้าวอู้ อะไรเนี่ย ได้เป็นสมุดโน้ตมาสองเล่มนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็ใบโบชัวอะไรสักอย่างนึง แปว โอ้แล้วก็ เออนี่ก็โบชัวเหมือนกัน เออ แล้วก็เป็นข้อความนะครับ ถึง น้องนิติภูมินะครับปิดเทอมแล้วขอให้หนูทบทวนภาษาญี่ปุ่นบ้างนะคะโดยเฉพาะไวยากรณ์และต้อง และตัวอักษรคาตาคานะนะปิดเทอมมาครูคงเจอ พี่น็อตแค่ที่เก่งภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะจากก้อยเซนเซโอ้โห โอ้โห โอเคครับปิดเทอมนี้คุณครูได้ส่งจดหมายมาให้ผมถึงบ้านเลยนะครับว่าให้ตั้งใจเรียนมากขึ้นนะครับก็เทอมนี้ผมจะพยายามตั้งใจให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มากกว่าเทอมก่อนแค่นิดนึงก็พอครับ ปกติก็ขยันนะครับแต่แค่แบบเออเราก็เนาะขยันแบบนั้นแหละครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับเพราะลาไปก่อนครับ แล้วก็นะครับสำหรับหนังสือสองเล่มนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่เคยอ่านมาแล้วแล้วรู้สึกยังไงก็มารีวิวให้ผมฟังในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวหนังสือเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรสามารถบอกได้เลยนะครับผมจะ นำมาปรับใช้แล้วก็นำมาลองทำเป็นคอนเทนต์ดูนะครับขอบคุณครับ